สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะฮะการหารายได้กับเว็บไซต์ Amazon นะครับ แน่นอนทุกคน อาจจะรู้หรือไม่รู้นะครับว่าเว็บ Amazon นี้เป็นเว็บสำหรับขายของในสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้ คนต่างประเทศสามารถนำสินค้าไปลงขายได้นะครับผมซึ่งตรงนี้ ในประเทศไทยก็มีคน จำนวนหนึ่งนำของไปขายกันนะฮะสร้างรายได้กันเยอะแยะมากมายนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับท่านที่กำลังหาโอกาสขยายกิจการขยายรายได้ของตัวเองนะครับในยุคนี้สมัยนี้นะครับที่ การ เราต้องหารายได้เสริม เข้ามาหลายๆทางนะครับ สำหรับท่านที่ไม่รู้ก็ ลองเข้ามาเปิดที่ amazon.com ได้นะครับผมเปิดเข้ามาเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มีประมาณนี้มีสินค้าอะไรมากมาย แล้วก็มามอง มุมบนด้านซ้ายตรงอนะฮะวันนี้ผมจะแนะนำที่ Amazon Best Seller กันนะครับ เปิดเข้ามาตรงนี้เขาจะมีแนว trending หมายถึงว่าสินค้าที่ได้รับความนิยมที่มีการซื้อขายกันเยอะที่สุดในเว็บในขณะนี้ในวันนี้นะครับผมมาเริ่มที่ Best Seller ก่อน เปิดเข้ามานะฮะก็จะมีสินค้าแบบทั่วๆไปเลย ซึ่งก็หมายความว่าสินค้าทั่วๆไปพวกนี้มันก็ ขายดิบขายดีในเว็บไซต์ Amazon ครับเปิดเข้ามาทุก มันไม่ใช่ของพิสดารแปลกใหม่อะไรเลยนะครับเป็น พวงกุญแจต่างหู AirPods นะฮะรองเท้านะครับผม ทุกๆคนก็มีโอกาสขายสินค้าพวกนี้ได้นะครับผม ในมันก็จะมีแต่ละหมวดหมู่นะครับผม ใน เกม Automotive มีหลากหลายมากมายขึ้นอยู่กับว่าเรา อยู่ในส่วนไหนเรารู้จักสิ่งไหนแล้วก็เรา สามารถหามันมาขายได้ไหมนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางให้เรา เยอะแยะมากมายเลยนะครับเปิดเข้ามาลองดูทาง หมวดหมู่ด้านซ้ายเจาะเข้าไปอีกนะครับ ก็จะมีอีกเป็นอย่างน้อยก็ 20-30 นะครับแคตตาล็อกนะครับผม ลองเข้ามาดูสักอันหนึ่งเป็น Kitchen and Dining นะครับ เข้ามาก็จะเป็นอุปกรณ์ครัวก็จะเห็นว่าเป็นสินค้าที่ เราใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะครับผมแล้วก็ในคนในสหรัฐอเมริกานี่ก็ มีเยอะแยะ เป็นร้อยล้านคนเลยนะฮะก็ เราไอเว็บ Amazon นี่ก็จะเป็นตัวช่วยเราได้นะครับอาจจะเริ่ม ขายเป็น งานอดิเรกจนสามารถเป็นงานหลักได้เลยนะครับตรงนี้ ก็มี สินค้าทั่วๆไปเลยนะฮะตรงนี้ นะครับ มี 2 หน้านะครับ นี่หมวด top 100ใน Best Seller นะฮะ จะเห็นว่านะฮะตรงนี้ Best Seller in Kitchen and Dining แล้วดูทางฝั่งด้านซ้าย ก็สามารถเจาะเข้าไปในหมวดหมู่ย่อยๆ ได้อีกนะครับ ตรงนี้ลองเข้าไปดูอย่างเช่น cookware นะฮะ เป็นอุปกรณ์ครัวต่างๆนะครับผมตรงนี้ก็จะเห็นว่าหม้อไหกระเทียมกระเทียมลีบทั่วๆไปเลย บ้านเราก็มีนะครับ ผมเราสามารถนำชิ้นงานนำสินค้าของบ้านเราไปขายได้ เอาไปสู้กับทางฝรั่งได้ หรือเอาไปสู้กับทางของประเทศจีนได้อะไรอย่างนี้นะครับผมตรงนี้ เพื่อเป็นทางเลือกเผื่อว่าหม้อสินค้าโอท็อปในข้างๆบ้านเรา คุณเห็นแล้วคุณอาจเอาลองไปขาย คุณอาจจะขายได้จนขึ้น best seller ก็ได้นะครับผมตรงนี้เยอะแยะมากมายนะครับ ลองเข้ามาดูที่หมวด best seller ตามผมดูนะครับมาดู อันนี้ก็จะเป็นหม้อไอกาต้มน้ำนะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ กาต้มน้ำบ้านเราก็มีเช่นกันนะครับ ก็สามารถนำเอาไปขายได้ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ เดี๋ยววิดีโอถัดไปผมก็จะมาแนะนำในส่วนของพวก Hot New Release และ Mover and Shaker นะครับ ก็จะแนะนำกันไปเรื่อยๆ ให้กับเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ต้องการหารายได้เสริม รายได้พิเศษจนกระทั่งเป็นสามารถเป็นรายได้หลักของตัวเราได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ